สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Kenwood ที เค สองสามหนึ่งเจ็ด สอง นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Kenwood ที เค สองสามหนึ่งเจ็ด สอง นะครับ วิธีล็อกเครื่องนะครับก็ถามมาหลายท่านนะครับ บอกก่อนนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับการเซตค่าต่างๆต้องผ่านคอมเท่านั้นนะครับแม้แต่การ ล็อกเครื่องนะครับก็ต้องเซตผ่านคอมนะครับ ตัวนี้นะครับการเซตผ่านคอมนะครับ มันจะมีปุ่ม shortcut อยู่ หกปุ่มนะครับเนี่ยครับ S A B C เนี่ยครับก็คือ shortcut นะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างอีกสองปุ่มนะครับ ในหกปุ่มนี้นะครับแล้วแต่ท่านจะเอาไว้ที่ปุ่มไหนนะครับ บางท่านบางร้านก็เซตไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับผมจะ เซตไว้ที่ปุ่ม S นะครับตัวนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับปุ่ม S นะครับจะเซตไว้ปุ่มนี้นะครับ ทีนี้นะครับการเซตค่าต่างๆมันต้องใช้โปรแกรมนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีโปรแกรมนะครับให้ท่านไปที่ อัมพันธ์วิทยุสื่อสารตัวนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อัมพันธ์เรดิโอ ดอท คอม นะครับท่านสามารถไปดาวน์โหลดและทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนการติดตั้งนะครับการติดตั้งผมทำเป็นคลิปวิดีโอให้ชมแล้วนะครับท่านเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าวิธีติดตั้ง โปรแกรม Kenwood ที เค สองสามหนึ่งเจ็ด สอง นะครับมันก็จะขึ้นท่านทำตามใน YouTube ได้เลยนะครับหรือการบันทึกช่องนะครับท่านก็เข้าไปพิมพ์เหมือนเดิมครับการบันทึกช่อง Kenwood ที เค สองสามหนึ่งเจ็ด สอง นะครับท่านก็ชมตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเราจะมา แนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับนะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับส่วนสายการโปรแกรมสาย Data Link นะครับก็จะเป็นสาย Kenwood ธรรมดานี่ครับตัวนี้นะครับ ธรรมดานะครับอ่ะเดี๋ยวเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปเลย อ่ะนี่ครับมันจะมีรูให้เสียบนี่ครับเห็นไหมครับอ่ามีด้านข้างนี่ครับ ให้เสียบเอาตัวใหญ่ลงข้างล่างนะครับนี่ครับเอาตัวใหญ่ลงข้างล่างนะเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปและกดให้แน่นๆนะครับอ่าบอกก่อนกดแน่นๆนะครับถ้ามันไม่แน่นอ่ามันจะโปรแกรมไม่ได้นะครับเสร็จแล้วให้ท่านเปิดเครื่องด้วยนะครับอ่าเปิดเครื่องด้วยนะครับอ่าดูนี่ว่ามันเครื่องมันติดไหมอ่าหน้าจอมันติดอยู่นะครับอ่า อันนี้คือเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลัดขั้นตอนเลยนะครับเพราะว่า อ่ การติดตั้งการบันทึกช่องอะไรผมก็ลงให้หมดแล้วนะครับอันนี้จะมา แนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ปึ๊บเปิดโปรแกรมขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับหน้าตาโปรแกรมนะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับมันผมลอง Windows นะครับคือ Windows เอ็กซ์ พี กับ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด Windows แปด นะครับลงได้นะครับ Windows สิบไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่มี Windows สิบ ลงนะครับนะครับท่านใดที่ ดาวน์โหลดไปแล้วลงไปแล้วนะครับว่า Windows สิบ ใช้ได้ไหมก็ inbox มาบอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับทีนี้เรามาเริ่มวิธี การ ล็อกเครื่องพร้อมกันนะครับ วิธีล็อกเครื่องนะครับอันดับแรกนะครับให้ท่านมาอ่านตรงนี้นะครับ อันนี้ครับเอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะครับเมาส์มาจิ้มตรงนี้เนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่า read เห็นไหมครับเนี่ยครับตรงนี้เมาส์มาจิ้มตรงนี้ read ให้ท่านคลิกเป็นหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับท่านอย่าลืมเปิดวอลด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้ท่าน read นะครับบันทึกให้ท่านอ่านข้อมูลนะครับว่า ในเครื่องมันมีช่องอะไรมาบ้างนะครับเอาคลิก read หนึ่งทีครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันกำลังประมวลผลนะครับการประมวลผลก็จะอยู่ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับอ่านะครับเนี่ยครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย มันจะอ่านข้อมูลในเครื่องว่าอ่าตรงเนี้ยมันมีช่องอะไรมาให้บ้างนะครับ อ่า ปุ๊บอ่ามันก็จะบอกว่าโอเคนะครับติ๊กโอเคไปเลยครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะไปขึ้นช่องให้ดูเห็นไหมครับอ่าทีนี้อ่าเรารู้ข้อมูลในตัวเสร็จแล้วทีนี้พวกนี้เราไม่สนใจนะครับเพราะว่า อ่าเราสนใจแต่จะล็อกเครื่องอย่างเดียวนะครับอ่าวิธีล็อกเครื่องอ่าให้ทำแบบนี้นะครับให้มาตรงนี้ครับ edit เนี่ยครับตรงนี้ edit เนี่ยครับเห็นไหม edit เนี่ยครับตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยครับให้ท่านเลือกตรงนี้นะครับ key assignment เนี่ยครับตัวนี้นะครับ key assignment ตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วท่านคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาบอกนี่เห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับมันจะขึ้นมาให้เรียงเลยนะครับ shortcut ทั้งหมดมันจะมีหก หกช่องนะครับแล้วแต่ท่านจะไว้ตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ อ่า shortcut ที่ผมบอกนะครับเนี่ยครับ S A B C เนี่ยครับตัวนี้กับปุ่มด้านข้าง ผมจะเอาไว้ตรงเบอร์ S นะครับเอาล็อกไว้ตรงเบอร์ S นะครับถ้าท่านถนัด C ท่านก็เอาไว้ C ก็ได้นะครับผมจะเอาไว้เบอร์ S นะครับล็อกเครื่องเป็นเบอร์ S นะครับอ่ะตัวนี้นะครับมันจะมีเรียงบอกเห็นไหมครับ นี่ครับ S เนี่ยครับเห็นไหมครับตัวแรกก็คือ S เห็นไหม S A B อะไรเนี่ยครับเห็นไหมครับผมเอาไว้ตัวนี้ครับเนี่ยครับก็คลิกตรงสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยคลิกตรงสามเหลี่ยมปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมานะครับเนี่ยครับ ขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมาท่านก็เนี่ยไล่ลงมาเนี่ยครับท่านจะเอาอะไรเนี่ยครับอะไรลงมาเนี่ยไล่ลงมา อันนี้ผมจะเอาเป็นล็อกนะครับอ่านี่ตรงนี้ก็คือ key lock เนี่ยเห็นไหมครับอ่าตัวนี้มันมีหลายตัวนะครับแล้วแต่ท่านจะเอาไว้อะไรมาใส่อ่า shortcut ที่ท่านใช้งานบ่อยๆนะครับนะครับอันนี้ผมจะเอาเป็น key lock นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วได้ key lock แล้วนะครับอ่าก็ให้กด ติ๊กหนึ่งทีคลิกหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นตรงตัว S คำว่า key lock เห็นไหมครับอ่านะครับทีนี้ เราได้ key lock แล้วนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วเมนูอื่นเราไม่ทำแล้วเราจะล็อกเครื่องอย่างเดียวนะครับเราจะล็อกเครื่องอย่างเดียว เราก็มานี่เลยเสร็จแล้วนะครับก็มาตรงนี้เลยครับเนี่ยครับเอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า write ก็คือบันทึกนะครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับเอาเมาส์มาจิ้มมันจะขึ้นคำว่า write อ่าเห็นไหมครับคลิกไปหนึ่งทีครับคลิกไปหนึ่งทีปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นอ่าหน้าต่างแบบนี้มาเหมือนเดิมครับอ่า คลิก write หนึ่งครั้งนะครับปุ๊บอ่า อ่าเห็นไหมครับมันกำลังประมวลผลมันกำลังเซฟข้อมูลว่าอ่าอ่า shortcut S เนี่ยได้เพิ่มอ่าช่องล็อกเครื่องไปนะครับ ครับก็ราวๆประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ อ่าครับ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับปิดโอเคเลยครับทีนี้ปึ๊บอ่าทีนี้อ่าเรามาชมตัวเครื่องพร้อมกันนะครับตอนนี้นะครับอ่า ปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องก่อน แล้วก็เอาสายออกนะครับ เอาสายออกอ่านะครับทีนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาอ่าเดี๋ยวมาดูว่าอ่า ตอนนี้นะครับอ่ามันยังไม่ล็อกนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าดูปรับ knob ข้างบนนะครับปรับช่อง knob อ่าเป็นเลขสองเห็นไหมสามเห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับปรับเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยครับ อ่านะครับอ่ะ ทีนี้ เราจะมาล็อกกันนะครับให้กดตัว S เนี่ยครับกดแช่นะครับอ่ามันจะดังตึ๊ดนะครับอ่า ฟังพร้อมกันอ่าเดี๋ยวผมปรับ วอลลุ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะมันจะได้ยินเสียงนะครับกด กดเบอร์ S แช่นะครับปุ๊บ อ่าดังตึ๊ดเห็นไหมครับอ่ามันจะขึ้นล็อกเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับ เราก็จะกดอะไรไม่ได้เนี่ยครับเนี่ยปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้มันจะขึ้นล็อกอย่างเดียวเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับปั๊บอ่ามือเดียวก็จะลำบากนิดนึงอ่ะปรับข้างบนก็ได้ครับเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับมันไม่ไปมันมีตึ๊ดๆอย่างเดียวนะครับทีนี้ปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับกด A กด S แช่นะครับมันจะดังตึ๊ดๆนะครับอ่าฟังใหม่นะครับ ฟังดูนะอันนี้ปลดล็อกเลยครับอันนี้เราจะปลดล็อกกดเบอร์ S แช่ อ่าตึ๊ดๆเห็นไหมครับก็คือ อ่าปลดล็อกนะครับอ่ะดู นี่เห็นไหมครับปรับเปลี่ยนช่องสาม สี่ ห้าอะไรพวกนี้ได้เลยเห็นไหมครับอ่ะล็อกเครื่องอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะครับ อ่าล็อกเครื่องมันจะดังครั้งเดียวตึ๊ดครั้งเดียวนะครับอ้าวล็อกเครื่องอ่ะเดี๋ยวให้ชมใหม่นะครับอันนี้ล็อกเครื่อง อ่าตึ๊ดแบบนี้นะครับมันจะขึ้นล็อกเห็นไหมครับปลดล็อกกดแช่มาดังตึ๊ดๆนะครับอ่า อ่าเนี่ยครับวิธีอ่าล็อกเครื่องปลดล็อกเครื่องนะครับของ Kenwood TK สองสามหนึ่งเจ็ด สอง มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูอ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ